เอ้อ บทความใหม่มาแหมละเนาะ ขอนับถือและชื่นชมคนที่เขียนข้อความข้างล่างนี้เน้อ แล้วก็ขอขอบคุณจัดหนักกับคนที่ส่งมารึพ้อเน้อ หาตัวเองรึปะ คบตัวเองรึได้ ใจ๊ตัวเองรึคุ้ม คุมตัวเองรึอยู่ รู้ตัวเองรึจริง ชีวิตก็เหมือนดั่งเทียนถูกจุดขึ้นมาเพื่อรอวันดับไป ชีวิตเราเกิดมาคนเดียว ก็ไปคนเดียว อย่าคาดหวังว่าอะหยัง อย่าคาดหวังอะหยังจากไผ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบ อยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่การดำเนินชีวิต เราบ่ต้องไปแก้ดวงแก้กรรมนะ รึแก้เพียงพฤติกรรมของเราก็พอ เพชรดีรึดูที่เหลี่ยม ผ้าดีรึดูที่ลาย ดอกไม้ดีรึดูที่สี คนดีรึดูที่การกระทำ วันพูกเอยเน้อ ชาติหน้าเอย ก็บ่รู้ว่าอะหยังมันจะมาก่อนกัน หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกันรึพร้อม เพราะอย่างน้อยเวลาตายไปแล้วบุญก็จะได้ส่งรึไปที่ดีดีเนาะ มนุษย์เราบ่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อรึชีวิตมีความหมาย บุญบาปไผก็จับใส่มือเราบ่ได้ มีก็เราเท่าอั้นนะที่เป็นผู้เยียะขึ้นมาคนเดียว สิ่งที่คนอื่นเยียะกับคุณก็คือกรรมของเขา สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณก็คือกรรมของเขา แต่สิ่งที่คุณเลือกตอบโต้เขาคือกรรมของคุณ อดทนรึได้ดั่งก้อนหิน ติดดินรึได้ดั่งต้นหญ้า